เลิกเรียนก็มาเที่ยวเซ็นทรัลดูสิเนี่ย เล่นทุกตัวที่อยากเล่นเลย เล่นทุกชิ้นของเล่นที่อยากเล่น เล่นสนุกเลยวันนี้ไม่มีเพื่อนเงียบดีจัง อยากขี่พี่ช้างดูที่เนี่ย อันนี้พี่ช้าง อันนู้นมอเตอร์ไซค์ อันนู้นรถเก๋ง เพื่อนงงแล้ว เลิกเรียนก็มาเล่นของเล่นที่เซ็นทรัลเลยไม่เข้าบ้านเหรอเนี่ย หืม จะกินไอติมเปล่า ไปเล่นให้พอแล้วเดี๋ยวไปกินไอติมกัน โอ้โห ขี่มอเตอร์ไซค์เหรอเนี่ย อ่ะ เล่นอะไรอีก อ่ะ เล่นสไลเดอร์ มา มาทา เอายายามาทาป่ะไม่รู้ คันขาก็ทายาก่อน คันหมดแล้ว อ่ะ พี่กันเปิดเป็นไหมอ่ะ เปิดออกไหม
ไม่เอา
เอามาสิ มา มาทายาก่อน เดี๋ยวค่อยไป ค่อยไปเล่น เอามา เอามาเปิดแล้วเร็วๆ มาทายาก่อน อ่ะ คันตรงไหนทาเลย หยิบ คันตรงไหนทาเลย อันนี้ไม่ได้เอายาหลอดมา เดี๋ยว มีถุงเท้าเหรอ เดี๋ยว รอแป๊บ อ่ะ
หาเดินมัน
ยาเดี๋ยว เดี๋ยว คัน อยากเล่นเลยต้องพามาวันนี้พอดีไม่ค่อยมีเด็กนักเรียน ค่อยชั่วหน่อยเลยได้เล่นสบายใจหน่อย คุณยายเลยต้องพามาเล่นอยากเล่น ไม่ได้มาเซ็นทรัลนานมาก ไม่ไม่ไม่เอาหน้าไปชิดนะคะไม่เอาหน้าไปชิดนะเดี๋ยวเป็นโควิด ไม่เอาหน้าไปชิดของเล่นนะ เล่นได้แต่ไม่เอาหน้าไปชิดนะคะ แมสก็ไม่ใส่เพื่อนๆเห็นไม่ใส่แมสเลย พอยังอ่ะจะได้พาไปกินไอติม พอ เล่นให้สนุกเลย อ่ะงั้นมาบายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อ
บ๊ายบายด้วย
สวัสดีครับด้วย
บ๊ายบาย
ทำดีๆสิ เพื่อนๆมาดูแล้วให้เพื่อนๆทำอะไรให้บอกลืมแล้วเหรอ
เสีย
เพื่อนๆต้องทำอะไรให้น้องกันบอกเพื่อนดิ
จ้า
นี่นี่ มานี่ก่อน กันมานี่ก่อน เพื่อนๆต้องทำไง เพื่อนๆเพื่อนๆจะดูให้ทำไง ถ้าเพื่อนๆมาดูแล้วให้ทำไงให้พี่กัน บอกเพื่อนดิ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดอะไรอีกกดกระดิ่งใช่ไหมสวัสดีครับก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
กดกระดิ่ง สวัสดี สวัสดีครับ
เจอคลิปหน้านะครับ
เจอกันคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยังไง
บ๊ายบาย
โอเค
นี่นะ